สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportsnewTDED อีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าว ถือเป็นดิลพิเศษเป๊ป กวาร์ดิโอล่าชมเฌเรมี่ โดกู เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้อวยเฌเรมี่ โดกู ปีกจอมพลิ้วปรับตัวเข้ากับทีมได้ไวมากๆ พร้อมอัปเดตอาการบาดเจ็บของเออร์ลิงฮาลันด์ที่เจ็บจากเกมเปิดบ้านยำใหญ่ใส่บอร์นมัธ6-1 เมื่อคืนวันเสาร์เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวชื่นชมเฌเรมี่ โดกู ปีกดาวรุ่งชาวเบลเยียมปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่ดาวเตะจอมพลิ้วไหววัย 21 ปีระเบิดฟอร์มโหดทำได้ 1 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ช่วยทัพเรือใบสีฟ้าเปิดรังเอติฮันสเตเดียมถล่มบอร์นมัธ6-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดกูซึ่งเพิ่งย้ายมาจากแรนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำประตู 1-0 นาทีที่ 30 หลังจากนั้นก็แอสซิสต์ให้เบรนาโด ซิลวา มานูเอล อาคานจี ฟิล ฟอร์เดน และเบรนาโด ซิลวาอีกครั้งทำประตู 2-0 3-0 4-0 และ 5-1 ตามลำดับก่อนที่นาธานอาเก้จบสกอร์ลูกปิดเกม 6-1 ในนาทีที่ 88 เขาปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วมาก ไม่ใช่แค่เกมวันนี้เท่านั้นนะ แต่ทุกเกมที่เขาลงเล่นเขาทำได้เยี่ยมมากๆ แล้วทุกคนต่างปลื้มกับผลงานของเขากุนซือชาวสเปนิชกล่าวหลังเกม นอกจากนี้กวาร์ดิโอล่ายังพูดถึงเออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงคนสำคัญที่ถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรกข้อเท้าเขาบิด เราเลยไม่อยากเสี่ยงกับเขา เขารู้สึกไม่สะดวกในการเล่น เขาอาจจะกลับมาได้ในวันอังคาร หรือไม่ก็อาทิตย์หน้าเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ